นะ มึงจะไปไหนอะ
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
นี่มึงหอบเสื้อผ้าหนีตามผู้ชายไปเหรอแล้วลูกอะลูกจะอยู่ไงไม่มีแม่อะ
ก็อยู่กับพ่อมันไง
นี่มึงกล้าทิ้งลูกทิ้งผัวเหรอวะ
มีผัวไม่ได้เรื่องอย่างมึงเนี่ย กูก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม มึงมีบ้าน มีรถมีเงินแบบเขาไหมล่ะ
เออกูมันไม่ดี มึงอยากไปก็ไปเลยไปแล้วอย่ามาเหยียบที่นี่อีกไป
เออ กูไม่กลับมาแน่
โอ๊ย
ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ต้องร้องนะ เด็กดีของย่า
ย่าคะ แม่จะทิ้งหนูไปจริงๆเหรอคะ
ไม่หรอกลูก พ่อกับแม่เขาแค่มีปัญหา
ไอ้ต๊อบ มันหายหัวไปไหนของมันวะ นี่ไอเด็กไม่มีแม่พ่อแกมันหายหัวไปไหนของมันวะ ฉันถามไม่ได้ยินหรือไง อีเด็กเวร
นี่ ช่วยพูดจาดีๆกับเด็กหน่อยได้ไหม เด็กมันจำกับสิ่งที่เธอพูดสิ่งที่เธอทำ
แล้วไง
เวรกรรมอะไรของลูกเนี่ย ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้
แม่ เห็นตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้มันหายหัวไปไหนของมัน
แม่ก็ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยแพน มึงเห็นโดนัทหรือเปล่าวะ
กูจะไม่รู้ได้ไงกูไม่ได้นั่งเฝ้ามันเนี่ย
เออมันจะไปตายไหนเรื่องของมัน
โดนัทอยู่ไหนลูก โดนั โดนัทอยู่ไหนลูก แล้วย่าจะไปตามหาหนูที่ไหนเนี่ย ไอ้ตั๊บ แกเป็นพ่อภาษาอะไร แค่ลูกคนเดียวก็ดูแลไม่ได้ ถ้าลูกแกเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
ความผิดแม่แหละ ดูแลหลานภาษาอะไรอะว่ามันหายไม่ได้
แกนี่เป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเลยนะ โอ้ โดนัทลูก ลูกหายไปไหนอะ แล้วย่าจะไปตามหาลูกที่ไหน
โจโจ เห็นไหม
ย่า
โดนัทลูก
หายหัวไปไหนมาวะไอเด็กเวร
ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องครอบครัวคุณนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าการที่พ่อแม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูก พูดจาไม่ดีกับเด็ก จะส่งผลเสียยังไงบ้าง เด็กจะมีปัญหาทางด้านจิตใจ จะมีภาวะเครียด เด็กบางคน จะเป็นคนก้าวร้าว บางคนจะเป็นโรคซึมเศร้า เด็กบางคน จะโทษตัวเอง ว่าตัวเองเป็นสาเหตุให้พ่อแม่เลิกกัน ผมอยากให้คุณ ให้ความรัก ความอบอุ่น ความเอาใจใส่กับลูกมากกว่านี้ ถ้าเกิดลูกคุณหนีออกจากบ้านไปอีก แล้วเป็นอะไรขึ้นมา พวกคุณจะทำยังไงครับ พ่อแม่มีปัญหากัน แต่อย่าให้เด็กต้องมีปัญหาด้วยนะครับ
โดนัทลูก พ่อขอโทษนะ ต่อไปอ่ะ พ่อจะดูแลหนูให้ดีกว่านี้
น้าก็ต้องขอโทษด้วยนะลูก ที่น้าทำไม่ดีกับหนู
ขอบคุณมากนะคะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณนะครับ